ลังศรัทธา
สวัสดีค่ะทุกคน
ของท่าน
วันนี้ป้าพรพาทุกคนมา
ขอบพระคุณนะครับที่มีโอกาสได้แวะเวียน
เที่ยวทำบุญด้วยนะคะที่วัด
มาที่วัดเขาถ้ำประทุน ก็ขออานิสงส์ผลบุญ
ถ้ำเขาประทุนทองชื่อเต็มๆนะหรือที่เรารู้จักกันก็คือว่าวัด
และบารมีพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับ
ถ้ำเขาประทุนนั่นแหละ
จงดลบันดาลให้ท่าน
ทุกคน
และครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ
อยู่อำเภอ บ้านไร่นะคะ
ด้วยอายุวรรณะสุขะพีละ
จังหวัดอุทัยธาน ถามว่าเส้นทางเป็นอย่างไรเส้นทางมาเป็นทางเรียบๆเลยนะ
ปฏิภาณธนสารสมบัติ มากล้นยิ่งยิ่งขึ้นไป
ทีแรกเราก็ไม่เข้าใจเราก็โอ๊ยเส้นทางมันต้อง
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ขึ้นๆลงๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะคะ
แล้วเมื่อท่านได้มีโอกาสมาเยือน
ก็คือเส้นทางที่มานะทุกคนถ้าเกิดใครยังไม่เคยมาก็บอกว่ามาจากทางด่านช้างอะนะคะ
ที่วัดเขาถ้ำประทุน อย่าลืมนะครับกลับไปบ้าน
วิ่งมาเรื่อยๆที่จะไปอำเภอบ้านไร่อะนะคะ
บอกเพื่อนๆบอกญาติสนิทมิตรสหาย
วิ่งมาแล้วเจอโรงงานน้ำตาลลิน โรงงานน้ำตาลลินเป็นจุดเด่นอยู่ทางซ้ายมือถ้าเรามานะ
ว่า วันนี้เรา
โรงงานน้ำตาลลินอยู่ทางซ้ายมือแล้วเลยโรงงานน้ำตาลลินมานิดเดียวนะคะ
มีโบสถ์รากไม้หนึ่งเดียวในประเทศไทย
แยกขวามือเข้ามาวัด
ซึ่ง งดงามมาก
นี้ได้เลยนะคะ
ไม่ใช่เฉพาะบนโบสถ์นะครับ
บอกพิกัดคร่าวๆก็คือการมาไม่ยากเลยนะคะทุกคน
ภายในบริเวณ
นี่อย่างเช่นที่เห็นด้านหลังของป้าพรนั้นนะคะก็คือ
ของวัดเขาถ้ำประทุน นะครับลองไปชม
โบสถ์ที่ทำด้วยรากไม้นะคะเขาบอกหนึ่งเดียวในโลก
ไม่ว่าจะเป็นมังกร นะ ที่
สวยงามมากแค่ไหน
สร้างขึ้นมาด้วยรากไม้
วันนี้เราได้ดูกันแน่ๆนะคะ
ถือว่าเป็นงานอาร์ตที่ยิ่งใหญ่มาก
คราวนี้ก็คือบริเวณในวัดนะคะทุกคนบริเวณในวัดก็มาถึงเราก็
มี พระพุทธรูปแกะสลัก นะสวยงาม
เข้าไปที่เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
กลับไปก็ด้านหลังก่อน
ไปบอกต่อๆให้กับญาติสนิทมิตรสหายของพวกเรานะฮะมาร่วมทำบุญ
โอ้ ย คือ มาถึงก็ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ
มาชมความสวยสดงดงาม
บูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้วก็
ของพระพุทธรูปแกะสลัก
ไหว้พระ
หรือว่า
แล้วปิดทองที่ด้านล่างนะคะ
งานอาร์ตที่ใช้รากไม้
ส่วนด้านบนที่ไปดูไป
ประดิษฐ์อย่างสวยงาม
ชมความงามของโบสถ์รากไม้นั้น
เรามาช่วยกันสร้างพื้นโบสถ์นะครับ
ไม่ให้ปิดทองไม่ให้ทำอะไรนะคะเราต้องทำด้านล่างให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะนี่
ช่วยกันทำบุญ เทพื้นโบสถ์ด้วยเรซินเพื่อความงดงาม
นี่ค่ะ
นะครับของโบสถ์รากไม้หนึ่งเดียวในประเทศไทย
เนี่ยทุกคน หนึ่งเดียวในประเทศไทยหนึ่งเดียวในประเทศไทยขอโทษนะคะที่พูดผิดขออภัยนะคะหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะทุกคน
ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
หนึ่งเดียวในประเทศไทย เช่นเดินมาก็จะมี บริเวณอันนี้เป็นบริเวณในวัดนะคะทุกคน
สำหรับญาติธรรมทุกท่านที่มาวัด
นี่
เขาถ้ำประทุนวันนี้นะครับ
เขาท่านถ้ำประทุนนะคะก็
ขอเชิญไหว้พระปิดทองที่กองบุญของวัด
ไหว้พระเสร็จแล้วก็เดินมาเรื่อยๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ไหว้พระปิดทองกันแล้วขอเชิญขึ้นไปชม บนโบสถ์กันได้เลยนะครับเป็นโบสถ์รากไม้
นะคะ
หนึ่งเดียวในประเทศไทย
นี่ค่ะ
นะฮะท่านที่
อันนี้คือเจ้าไข่นี่
ขึ้นไปชมบนโบสถ์กันแล้ว
นะคะก็จะเป็นด้านนี้
ทางวัดก็ขอบอกบุญ
ทางวัดก็กว้างขวางอยู่นะคะทุกคน
ขอเชิญร่วมกันเทพื้นเรซินโบสถ์นะฮะสร้างกุศลร่วมกันกับทางวัดเขาถ้ำประทุน
เดี๋ยวนะ ก็
ตามกำลังศรัทธานะครับ
นี่เรามาตอนเช้าวันนี้แดด
ใครหิวก็
สดใสมา ก
เรียนเชิญไปทานอาหารที่โรงทานของวัด
<laughs> นะคะ อ๋อมีโรงทานด้วย
ซึ่งมีก๋วยเตี๋ยวบริการทุกวันนะครับแล้วก็มีกาแฟสดที่ร้านอนิจจังของวัดนะครับ
อ๋อมีโรงทานด้วยนะคะ อันนี้ อ๋อกาแฟสด
ใครอยากได้โชคได้ลาภเชิญไหว้เจ้าแม่ตะเคียนศรีประภาไพรกันได้เลยนะครับขอบอกบุญไปยังทุกท่านช่วยกันสร้าง
คาเฟ่ชื่อคาเฟ่อนิจจัง อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย เนี่ยค่ะ มังกรเหรอคะ
ปู่พญานาค
เอ๊ะไม่แน่ใจนะ
พ่อปู่ดำแสนสิริจันทรา
ก็จะ เดินมาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนนี่เป็นแบบ
นาคราช
real time นะคะ วันนี้
ขอบอกบุญทุกท่านนะครับ
อาจจะยาวนิดนึงนะคะทุกคน ที่วัดถ้ำเขาประทุน เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศแบบ เยอะๆเลยนะคะ ก็จะมีน่าจะเป็นมังกรนะคะสองตัวอยู่ตรงนี้ นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีสะพานนะคะ ทุกคนก็จะมีสะพานประมาณนี้โอ้ย อ่ะเนี่ยค่ะ เป็นสะพานไม้นะคะ ทุกคน สะพานไม้ เดินไปแบบนี้เลยนะคะ จะพาเดินไปสะพานไม้สะพานไม้พอเราเดินมาปุ๊บก็จะมีซ้ายขวานะคะ ขวาก็จะไปหามังกรอีก หนึ่งตัวตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าทางซ้ายก็จะเดินมาข้างล่างก็จะไปเป็นปลานะคะ ทุกคนจะเป็นปลาแบบนี้เลยนะคะ นี่ เป็นปลาให้อาหารปลาได้นะ น่าจะมีอาหารปลาขาย แล้วก็จะเดินข้ามไป อีกฝั่ง ด้านโน้นนะคะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นบริเวณของวัดนะคะ แล้วก็ข้างบนนะคะ นี่ก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ นะคะ แล้วก็หมุนมาแถบนี้ อันนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นไปชมโบสถ์ด้านบนนะคะ เพียงแต่ว่า อุ้ยเป็นปลาดุกหรือปลาอะไรอะ่ะ นี่ มันคล้ายๆปลา อ๋อ มันจะมีปลานิลด้วยทุกคน มีปลานิลแล้วก็ปลาดุกมั้ง ปลาดุกตัวใหญ่มากเลยอะ่ะ เห็นไหมคะ ปลาดุกตัวใหญ่มาก โอ้ย อ่ะ เราก็พาเดินต่อไป
ทางวัดก็ขอบอกบุญ ขอเชิญร่วมกัน
ก็คือด้านล่างก็จะเป็นพวกบรรดารากไม้อยู่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวไฮไลท์ก็คือบนโบสถ์นะ เดี๋ยวบนโบสถ์จะพาขึ้นไปชมนะคะว่า บนโบสถ์จะเป็นประมาณไหน
เรียนเชิญไปทานอาหารที่โรงทานของวัด
พี่ต้อยขึ้นข้างบนยัง นู่นไง
ซึ่งมีก๋วยเตี๋ยวบริการทุกวันนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นเนี่ย ว่า ไฮไลท์อยู่ข้างบน
แล้วก็มีกาแฟสด
ไฮไลท์ข้างบน
ที่ร้านขันจันทร์ของวัด
อันนี้ก็ทำสวยนะ
ใช่
ใครอยากได้โชค
นี่ก็เป็นรากไม้เหมือนกัน แต่ข้างบนมันน่าจะสวยกว่านี้
ไหว้เจ้าแม่ตะเคียนศรีพระประภาไปกันได้เลยครับขอบอกบุญไปยังทุกท่านช่วยกันสร้าง
ทุกคน แล้วก็เดี๋ยว มาด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเป็น แม่ตะเคียนนะคะ เราพามาชมแม่ตะเคียนก่อนนะคะ แม่ตะเคียนนี้ก็มี แกะสลัก พระอยู่นะคะ แล้วตรงนี้มีใครชอบเสี่ยงโชค <laughs> เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็มีลอตเตอรี่ขายด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็น ไม้แม่ตะเคียน อ๋อ แล้วเขาก็แกะสลักอยู่กับ ตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่นะอ่ะช่วยกันดู พอก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่หรอกอ่ะช่วยกันดูค่ะทุกคน นี่แบบนี้เลยนะคะ นี่ แบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ เขาน่าจะแกะสลักจากต้นไม้ตะเคียนเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่อยู่แหละใช่อยู่ ด้านหน้านี้ก็เราสามารถบูชาธูปเทียนนะคะ แล้วก็ ไหว้แม่ตะเคียนได้นะคะ ทุกคน อันนี้น่าจะไม่ แล้วแต่ศรัทธาแน่เลย เพราะว่าเขามีตู้ไว้ให้นะคะ ทุกคน โอเคสาธุนะคะ อ่ะเราไปชมจุดต่อไปนะคะ นี้เดี๋ยวน่าจะขึ้นไปข้างบนแล้วล่ะ ข้างบนนี่คือจุดไฮไลท์มากเลยนะคะ โบสถ์ รากไม้หนึ่งเดียวในประเทศป่ะ
ในโลก
ในโลกเลยเหรอ ใช่เหรอ
ก็เพราะว่าวัดเนี่ยที่ต่างประเทศมันไม่มี
อ๋อ
วัดเยอะสุดคือในประเทศไทยก็นี่หนึ่งเดียวในไทยก็ต้องหนึ่งเดียวในโลก
เมื่อกี้เห็นเขาบอกว่า หนึ่งเดียว เห็นเขาบอกหนึ่งเดียวใน อะไรนะ
ในโลก
เหรอ
One of the world
<laughs> One of the world อ่ะ ไปเร็วไปข้างบนกัน อ๋อพี่ต้อยเขาถ่ายรูปใช่ไหม อันนี้จากด้านล่างก่อนนะคะ นี่ให้ดูด้านล่างก่อน ให้ดูด้านล่างก่อนว่า เป็นประมาณนี้นะคะ ข้างหน้านี่ด้านหน้านะ แล้วก็นี่ด้านล่างของโบสถ์นะคะ ทุกคน เดี๋ยวพาไป ชมข้างบนเลยค่ะ แล้วเราขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ ทุกคน ลมเย็นมากขอบอกลมเย็นลมดีจริงๆ นี่เรามาอยู่บนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้ ทุกคนได้ชมก็ถอดรองเท้าก่อนนะคะ นี่ อันนี้ คือบริเวณ ผนัง อันนี้ผนังนะคะ ทุกคนเนี่ยผนัง อันนี้เป็นรากไม้แล้วแกะสลักเป็นพระ องค์พระนะคะ แล้วก็มี อะไรเนี่ย โอ้ Amazing มาก นี่รากไม้ใหญ่อย่างนี้เลย
ทุกอย่างรากไม้หมดแม้กระทั่งพื้น
ดูพื้น เดี๋ยวดูพื้น
พื้นนี่ก็จากรากไม้
นี่ทุกคนพื้นนะคะนี่ พื้นก็รากไม้
พื้นก็รากไม้
เสา
รากไม้
ก็รากไม้ทุกคน
เสานี่เป็นต้น
เสานี่เป็นต้นนี้ข้างล่างเป็นไม้นี่ไง
เพดานทุกอย่างเป็นไม้หมดเป็นพวกรากไม้
อ๋อนี่ทุกคน เฮ้ย นี่ อันนี้บนเพดานนะคะ ทุกคน เอาละหมุนให้ดู บนเพดานนะคะ นี่เป็นเพดานแล้วก็เป็นแบบว่า มีรูปต่างๆ เฮ้ย โห ใครมาทุกคนแบบมันว้าวมากทุกคน นี่ อุ้ยแล้วลมเย็นมากเลยข้างบนเนี่ย รากไม้เลยนะคะอ่ะค่อยๆไล่ให้ทุกคนดูนะ ทุกคนที่ดูแล้วนะคะดูชมคลิปนี้แล้วเนี่ย อยากจะมาวัดถ้ำเขาประทุนบ้างนะคะ เราก็แจ้งพิกัดไว้ให้แล้วด้านหน้าคลิปเลยนะคะ ทุกคนเฮ้ยมันแบบว่ามัน ไม่เคยเจอที่ไหนจริงๆอะทุกคน ไม่เคยเจอจริงๆนะ
One of the
เออ One of the world อย่างว่าแหละทุกคน โอ้โหรากไม้จริงๆ ทุกคน แม้กระทั่งพื้น
พื้นและเพดาน
เนี่ย พื้นแล้วก็เพดานทุกอย่างอ่ะมันเป็นไม้หมดเลยอ่ะแล้วก็
แล้วผนังก็เป็นรากไม้
น่าใช่
เนี่ย
ผนังฝาจะเป็นไม้กันเกานะคะ
อ่า
ในจะเป็นสักทองค่ะ
อ๋อ ข้างในสักทอง ข้างฝาเป็นไม้กันเกานะคะ ทุกคนเฮ้ยแล้วตรงนี้ Amazing มากตรงนี้อะ
รากกันเกลาอันนี้รากอะไรไม่รู้อ่ะ
ตรงนี้สวยอะ ตรงนี้ พี่ตรงนี้รากอะไรอะคะนี่ค่ะ
นี่ตะเคียนค่ะ
อ๋อ
นี่ตะเคียน
อันนี้เป็นตะเคียนนะคะ ที่ด้านหน้าที่ทุกคนเห็นนะคะ เป็นตรงนี้เป็นรากไม้ตะเคียนนะคะ ทุกคน โอ้โห
แกะสลักได้สวยมาก
สวยมากอะทุกคน งดงามจริงๆ ขอบอกว่ามันงดงามจริงๆ เนี่ย โอ้โห ขอบอกว่ามันสุดยอด อยู่ในนี้แบบเดินเพลินมากอะทุกคน มันมีอะไรให้เราดูแบบว่า ที่เราไม่เคยเห็นน่ะ ทุกคนเราแบบว่า
ผนังแบบนี้โปร่งลมเย็นสบายไม่ต้องทำประตูนั้นอะไรหน้าต่าง
<laughs> เออใช่ใช่แต่จะขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่าโบสถ์ของวัดนี้นะคะ ไม่มีหน้าต่างแล้วก็ไม่มีประตูทุกคนเห็นปะ
แต่เย็นสบาย
แต่เย็นมาสบาย ทุกคนขึ้นมาแล้วเย็นสบายมากอะทุกคนคือลมมันเข้าโดยธรรมชาติอะใครที่แบบว่าชอบธรรมชาติธรรมชาติแบบว่าสงบสงบแล้วแบบว่า มานั่งที่เนี่ย
เพดานนะคะเป็นที่ระลึกนะคะเขียนชื่อได้นะคะ
อ่ะ อ๋ออะไรนะเขาทำอะไรกันนี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู พี่เขาทำอะไรกัน
แผ่นฝ้าติดเพดานค่ะ
อ๋อ อ๋อ เป็นแผ่นอันนี้เขียนฝ้าแล้วก็ติดเพดานข้างบนนะคะ นี่เขียนข้างล่างนะคะ แล้วก็ติดข้างบนแบบนี้นะคะ ทุกคน อ๋อ นี่ค่ะ พี่ๆเขากำลังเขียนกันอยู่ นี่ พี่ๆกำลังเขียนกันอยู่ ยังไงอะราคาเป็นยังไงอะแผ่นละเท่าไหร่แผ่นละเท่าไหร่เฮียเลี้ยง
ร้อย
อ๋อ แผ่นละ100 บาท แผ่นละ100 บาท
ด้านหลังอีก
แผ่นละ100เขียนชื่อเลยนะคะ นี่เขียนชื่อแบบนี้ แล้วก็ อันนี้ส่วนลายเนี่ยเราเลือกเองได้นะคะ เราเลือกเองได้ว่าเราจะชอบแบบไหนนี่แบบนี้เลยนี่นะคะ
เทพื้นก็เม็ดละ100นะคะ
อ๋อ อันไหนพื้นอันไหนที่เป็นพื้นนะคะ
พื้นลงสมุดเล่มใหญ่ได้เลยค่ะ
อ๋อถ้าพื้นลงสมุดเล่มใหญ่ได้เลยตารางเมตรละเท่าไหร่นะคะ ตารางเมตรละ100นะคะ ถ้าพื้นนะคะ ตารางเมตรละ100เขียนชื่อลงในสมุดได้นะคะ สมุดจะมีอยู่บนโต๊ะนี้นะคะ ก็คือถ้าพื้นเขียนชื่อลงบนสมุด แต่ถ้าเกิดว่าเพดานนะคะ ก็สามารถเลือกลายจากแผ่นไม้นี้ได้เลย แล้วเขียนชื่อด้านหลัง ค่ะ โอเค นี่ใครอยากจะมาทำบุญนะคะ มาแล้วนะคะก็มาทำบุญกันด้วยนะคะ โดยการ บริจาคพื้น หรือฝ้าโดยการเขียนชื่อไว้แบบนี้นะคะทุกคนก็กำลังเขียนชื่อกันนะคะ ทำบุญกันด้วยพร้อมเลยนะคะ
ค่ะ ข้างหลังด้วย
ข้างหลังด้วย เขียนให้ครบนะคะ เขียนให้ครบ แบบนี้นะคะ พอเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางวัดเขาก็จะนำขึ้นไปเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน อุ้ยขนาดข้างบนตรงนั้นน่ะตรงกลางน่ะทุกคนก็ยังเป็นแบบรากไม้เลยอะคล้ายๆแบบโคมไฟอะ แล้วก็จะเป็นรากไม้แบบนั้นนะคะ เห็นไหมคะที่เป็นจุดๆๆๆแล้วก็ตามเสาก็จะมี มังกรนะคะ แล้วก็จะมีช้างสามเศียรอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นรากไม้อยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็มีองค์พระประธานอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ เนี่ยดูพื้นดิทุกคน พื้นก็สวยมากเลยอ่ะ นี่ ทางวัดเขาก็จะมีป้ายไว้ให้นะคะ เทพื้นก็คือเทพื้นแบบนี้นะคะ ตารางเมตรละ100 บาท นะคะ ด้านหน้าของพระอุโบสถนะคะ ทุกคน ด้านหน้าของพระอุโบสถก็จะมี ใช่ท้าวเวสสุวรรณไหม น่าจะใช่อยู่นะคะ อึ๊บ นี่ เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ขึ้นมาปุ๊บทางขวามือก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็ทางซ้ายมือก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันนะคะ แต่น่าจะคนละปาง ท้าวเวสสุวรรณ ปางนี้นะคะ จะถือ iPad นะคะ เป็น แล้วก็ ปางนี้จะ ปางนี้จะถือโทรศัพท์ <laughs> ปางนี้ถือโทรศัพท์นะคะทุกคนแล้วเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าถอดรองเท้านะคะ บูชาก้อนเงินก้อนทอง ก้อนเงินก้อนทอง อ๋อ ก็คือตรงนี้นะคะ ก้อนเงินก้อนทองก็ตรงนี้เลยนะคะ บูชาก้อนเงินก้อนทองแล้วแต่กำลังศรัทธานะคะ ก็คือแล้วแต่เรานะคะ ใส่ใน บาทนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน นี่ เขาจะว่าทองไหลมา แล้วก็ถ้าเป็นสีเงินก็ เงินไหลมาแบบนี้นะคะ ทุกคน ใส่ปัจจัยใส่ในนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน นี่แบบนี้นะคะ งดงามนะคะ ขอบอกว่ามันงดงามมาก ถ้าเกิดใครมานะคะ นี่ก็เป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งนะคะ วัดถ้ำเขาประทุนนะคะ ของจังหวัดอุทัยธานีที่เราจะต้อง ไม่พลาดที่จะแวะนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูซิว่าเขาบอกว่ามีคาเฟ่อนิจจัง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
เราก็ยัง
ตอนนี้นะป้าพรลงมาจาก
สร้างไม่เสร็จนะแต่ว่า
โบสถ์แล้วค่ะ
ในช่วงนี้จะขอ
โบสถ์รากไม้ที่อยู่ด้านล่าง
บอกบุญท่าน
ตอนนี้ลงมาแล้วนะคะ แล้วก็
ก็ขอเชิญชวนท่าน
เขาบอกว่ามีกาแฟสดเครื่องดื่ม
นะครับ ทำบุญเทพื้นโบสถ์
ชื่ออนิจจังคาเฟ่
ด้วยเรซิ่น
นะคะ
นะครับท่านก็สามารถที่จะ
เดี๋ยวเราไปลองไปดู แล้วก็
ลงชื่อที่กอง
นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆ
คนละเล็กคนละน้อย
น่ารักน่ารักนะคะ ทุกคนดูดอกไม้สวยหงอนไก่โอ้โหหงอนไก่สวยมากนู่น
นะครับ ตามกำลังทรัพย์ ตามกำลังศรัทธา
นะคะ
ของท่าน ขอบพระคุณนะครับที่มีโอกาสได้แวะเวียน
นี่
มาที่วัดเขาถ้ำประทุน
เข้าไปชม
ก็ขออานิสงส์ผลบุญและบารมีพระศรีรัตนตรัย
อนิจจังคาเฟ่ ส่วนตรงนู้นโอ้ยตรงนู้นก็จะเป็นแบบ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับจงดลบันดาลให้ท่าน
อะไรนะตีนเขา
และครอบครัว
น่าจะเป็นประมาณนั้น
ประสบแต่ความสุขความเจริญ
อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดู
ด้วยอายุวรรณะสุขะพละ
อนิจจังคาเฟ่กันนะคะว่าเป็นแบบประมาณไหน บริเวณวัดกว้างขวางร่มรื่นนะคะทุกคน
ปฏิภาณธนสารสมบัติ มากล้นสมบัติ ขอขอบพระคุณเป็นอย่าง
ร่มรื่นกว้างขวางใช้ได้เลยนะคะ
แล้วเมื่อท่านมีโอกาส
เดี๋ยวเราไปหาอนิจจังคาเฟ่กันนะคะ
ที่วัดเขา
และเราก็มาถึงแล้ว ทุกคน โรงทานด้วยนะคะ ก็มีโรงทานด้วย แล้วก็เป็นอนิจจังคาเฟ่ด้วย โรงทานนี้เห็นเขาประกาศว่ามี ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูกัน อ๋อ เขามีของ อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ค่ะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ประมาณนี้เลย ก็มีร้าน บริจาคสมทบทุน อ๋อ หมายถึงก๋วยเตี๋ยวนี่
จ้ะก็คือเป็นโรงทานแล้วแต่คุณพี่จะทำบุญหยอดตู้เพราะพวกนี้เราก็เลี้ยงต่อไป
อ๋อแล้วแต่จะทำบุญ อ๋อแล้ว
กาแฟก็เป็นของวัดครับคุณพี่
อ๋อ ส่วนกาแฟนี่ก็ซื้อเอาอ๋อ
จ้า
แต่ก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นโรงทาน
จ้า
อ๋อ ถ้าเกิดใครมานะคะ ก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นโรงทาน ถ้าเกิดเราจะกินนะแล้วแต่ว่าเราจะทำบุญใส่ตู้นี่ค่ะ
ใส่ตู้ที่
ใส่ตู้แบบนี้ให้วัดไปแล้วแต่เท่าไหร่นะคะ
พรุ่งนี้เราก็ได้เลี้ยงต่อ
ก็เขาก็ไม่ได้กำหนดนะคะ ว่าเท่าไหร่แล้วแต่เราจะใส่นะคะ แล้วก็บริเวณคาเฟ่นะคะ ทางไปสุขาตรงนี้มีนี่มีสุขาด้วย ใกล้ๆคาเฟ่มีสุขานะคะ แล้วก็มี น้ำตกนะคะ น้ำตกมินิมอลอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน มีปลาครับไหมนี่ค่ะ แบบนี้นะคะที่คาเฟ่นะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ขนาดแบบว่าโต๊ะที่ อ๋อ ยังละค่ะ ยังเพิ่งจะกินข้าวมาเมื่อกี้ขอบคุณค่ะ ก็พอดีมีละโต๊ะก็จะเป็นรากไม้ต้นไม้อะไรพวกนี้เป็นไม้หมดเลยนะคะ ทุกคนโต๊ะก็จะเป็นต้นไม้หมดเลยนี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนคาเฟ่นะคะ คาเฟ่ก็เป็นคาเฟ่อนิจจัง <laughs> ของวัดแบบนี้สามารถสแกนได้นะคะ ใครไม่มีเงินสดมานะคะ นี่ก็จะมีเมนูตามนี้เลย นี่เมนูตามนี้เลยราคาไม่ได้แรงเลยนะคะ ทุกคน ราคาร้อนนี่ก็แค่ 30 กว่าบาท 35 บาทนะคะ ถ้าเย็นก็ประมาณ 45-50 นะคะ แต่ถ้าปั่นก็ประมาณ 50 บาท โอ้ยราคาแบบ มิตรภาพมาก ราคาที่แบบว่าทุกคนเอื้อมถึงจับต้องได้ แล้วก็เป็นการทำบุญให้วัดด้วยนะคะ นี่ ประมาณนี้เลยนี่นะคะ มีหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็จะเป็นเมนูแนะนำเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีรูปติดไว้ให้ ใครจะกินสมูทตี้กาแฟชาอะไรก็ว่าไปนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ มีเครื่องทำกาแฟสดแบบนี้เลยค่ะ ทุกคน ส่วนน้ำเปล่านี่ก็ฟรีนะคะ น่าจะฟรีอยู่นะคะ เขาก็มีแก้วนะคะ สะอาดอยู่นะคะ มีผ้าคลุมให้นะคะอันนี้เป็นบริเวณคาเฟ่และก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวนี่ฟรีนะคะ ทุกคนขอบอกว่าฟรีแล้วแต่ว่าเราจะทำบุญให้กับทางวัดไปเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ใกล้ๆกับบริเวณตีนเขาตรงเนี้ย เห็นหลวงพ่อกับคนงานก็ทำอะไรอยู่ น่าจะกำลังแบบว่าต่อเติมนะคะ อะไรต่ออะไรอีกมากมายเลยนะคะ ถ้าเกิดใครมานะคะ ก็แวะมานะคะ มาค่ะ มาง่ายๆเอง จากถนนใหญ่มาไม่ไกลเลยนะคะ ทุกคน ใกล้มาก เข้ามาแป๊บเดียวถึงแล้วนะคะ ทุกคนเดินมาเดินไปตกลงว่าทางเข้าคาเฟ่อนิจจังอนิจจังคอฟฟี่นะคะ มันอยู่ทางนี้ อยู่ตรงกันข้ามกับห้องน้ำเลยนะคะ นี่ นะคะมีก๋วยเตี๋ยวเขาบอกก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดนะคะ กาแฟบุญบำรุงวัดก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดอนิจจังคาเฟ่นะคะ ทุกคนนี่ แบบนี้เลย
นี่พอเข้ามาเห็นป้ายเลย ป้ายหน้าห้องน้ำ
อ๋อ ก็คือนี่บริเวณนี้เป็นห้องน้ำตรงกันข้ามกับร้านอนิจจังคาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นนี่เลย ป้ายอย่างนี้ กาแฟบุญบำรุงวัด ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วเราก็เจอเพื่อนใหม่ว่าไงคะ มา ทางนี้ลูกนี่ ทำบุญนะคะ ใช่ไหม ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าอยากทำบุญ นี่ เป็นผู้หญิงที่สวยน้ำใจงาม <laughs> เห็นไหมไม่กินก๋วยเตี๋ยวก็เราก็สามารถทำบุญได้นะคะ เพื่อที่จะให้ทางวัดเขาได้มีปัจจัยเอาไว้ซื้อ วัสดุอุปกรณ์ในการทำข้าวเหนียวต่อไปเอ้ยทำก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ข้าวเหนียวก๋วยเตี๋ยวค่ะ วันนี้เราขอบุกครัววัดถ้ำเขาประทุนนะคะ คือกลิ่นก๋วยเตี๋ยวนี่หอมมาก อดทนไม่ได้เลยต้องขอว้าว
ค่ะ
โอ้ยเป็นเตาแบบนี้
ค่ะ
เตาแบบคล้ายๆเหมือนโบราณนะเนอะ
โบราณเลยค่ะ
อ๋อ
เตาโบราณเลยแล้วใช้ฟืน
อ๋อ นี่ อ๋อใช้ฟืน
ใช้ฟืนค่ะ
ใส่ช่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช้ช่องนี้ค่ะแล้วมันก็จะร้อนอยู่อย่างนี้
อ๋อ จะร้อนอยู่ตลอดอ๋อนี่ขออนุญาตนะคะนี่ซองน้ำก๋วยเตี๋ยวซึ่งมันเป็นอะไรที่มันหอมมากเสียดายกินข้าวมาแล้ว
ตลอด ค่ะ ค่ะ
<laughs> นี่
เชื่อยังเชื่อยัง
โอ้ยสะอาดนะคะทุกคนสะอาดค่ะทุกคนค่ะ
ค่ะ เพราะสะอาดค่ะ ค่ะต้องทำให้สะอาดเน้นความสะอาดกระเทียมเราเจียวเองถั่วเราคั่วเองพริกเราคั่วเอง
อ๋อแล้วก็มีหมู
ค่ะหมูหมัก
หมูอย่างเดียวใช่ไหมคะ
หมูหมักค่ะหมูหมักหมูแดง
อ๋อ หมูหมักหมูแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะเนี่ยค่ะมีหมูหมักหมูแดงค่ะ
โอเคขออนุญาตอ๋อ อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะอุ้ยมีกุ้งอย่างงี้ด้วยกุ้งอย่างเงี้ยอร่อย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ใช่ใช่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยมีกุ้งฝอยๆอย่างเงี้ยโอ้ยอร่อย
ค่ะ
เสียดายมากเลยเดี๋ยวเราต้องมาคราวหน้าละเกิดใครที่จะมาวัดถ้ำเขาประทุนนะคะแนะนำว่าอย่ากินข้าวมานะคะมากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่เลยนะคะนี่ข้างในเขาสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะแล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะเข้าวัดนะคะทุกคน
ค่ะ เข้าวัดหมดเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณพี่ขอบคุณค่ะนี่
ค่ะ
เราได้เข้ามาชมครัวซึ่งมันเป็นกลิ่นอันเย้ายวนใจมากเลย <laughs> นั่งข้างนอกนี่หอมมากเลย หอมจริงๆ หอมจริงเราเดินไปเดินมา
นี่เห็นนี่นี่อ่ะ
เราหิวน้ำเราก็เลยมาสั่งแดงโซดาดีกว่านะคะ
ไวเว้ย
แดงโซดาแก้วเท่าไหร่คะ
จะได้มากินกาแฟหน่อย
เออก็ว่าเอ๋ยนะ
แดงโซดานะคะ 40 บาทนะคะ
ใช่ กุศโลบายจริงๆนะจริงๆมันต้องเปลี่ยนตามยุคสมัยเนาะ
แดงโซดา
เออ โอ้ต้องสร้างอีกเยอะนะอีกหลายปี
มิวถ้างวดหน้าถ้าหนูมาส่งเอาผักนั้นให้
ว่าไงเจ้าขาว หืม นี่ตามตลอดเลยเนี่ยฮะ หืม
แสดงว่ามีกลิ่น
เนี่ยตามติดสุขาว
มีกลิ่นไง
หืม ตามล็อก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  นี่มีอะไรให้กิน
นั่งผึ่งพัดลมแป๊บนึงทุกคนหลังจากเดินรอบวัดอาจจะไม่ครบ <laughs> อาจจะไม่ครบทุกทั่วพื้นที่นะคะ เพราะว่าถ้ายังไงแล้วเนี่ย
บอก
ที่เว้นไว้ก็คือ
เชิญชวนผู้ชมมาเที่ยวเพราะว่า
ที่เว้นไว้ก็คือให้ทุกคนมาต่อ
วัด วัดนี้ยังต้องการอะไรอะจตุปัจจัยที่ใช้ในการก่อสร้างอีกเยอะ
อ่า
มาช่วยกันมาช่วยกัน
ช่วยกันมาแล้วก็มาทำบุญนะคะ เพื่อที่จะให้วัดเนี่ยเขาก็ได้มีปัจจัยทำ ขยาย ทำอะไรต่ออะไรให้เราได้ มา
เป็น
ชื่นชมแล้วก็มาทำบุญกันน่ะทุกคน
อ่า เป็นการบำรุงศาสนาอย่างหนึ่ง
บำรุงศาสนาอย่างหนึ่งที่เราคนไทยเนาะเราชาวพุทธนะ มันก็คงหนีไม่พ้นเรื่องวัดอะไรอยู่แล้วนะเพราะว่า
ใครที่มีตังค์อ่ะใครที่ฐานะดีอยู่แล้วแล้วชอบทำบุญสร้างวัดอ่ะ
<chuckles> ใครที่พอมีปัจจัย
เออ
มีปัจจัยก็มาทำบุญได้นะคะวัด
อยากเชิญชวนให้มาดูก่อนก็ได้เออมาดูก่อน
มาดูก่อนมาดูวัดอะไรก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็
ช่วยกันพัฒนา
ช่วยกันพัฒนา
หนึ่งเดียวในโลกนะ
บำรุงศาสนาของเรานะคะ เพื่อที่จะให้ รุ่นลูกรุ่นหลานของเราเนี่ยได้เห็นสิ่งแบบนี้นะ เราเห็นแบบนี้แล้วเราก็อยากจะให้รุ่นต่อๆไปของเราเนี่ยได้เห็นแบบนี้ยังอยู่อีกยาวๆอ่ะทุกคน เพราะฉะนั้น เราก็ช่วยกันทำบุญนะคะทำบุญทนุบำรุงศาสนาของเราให้เอาไว้อยู่ให้รุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไปนั่นแหละอ่ะ
แล้วไม้ที่เอามาทำเนี่ยก็คือเป็นพวกตอไม้ที่ตายแล้วไม้ที่เอาขึ้นมาจากในเขื่อนในอ่างเก็บน้ำอะไรพวกเนี้ย
อ่า ตอไม้ที่ไม่ใช้อ่ะ
เออมันเป็น ไม้ที่ไม่ใช้ปกติ ถ้าไม่มาทำงี้ก็จะโดนเผาทิ้งไปอะไรไป
นี่ดีนะทุกคนก็ปกติเนี่ยเรามาอุทัยเนี่ยก็หลายรอบมาก แต่ไม่เคยรู้เลยว่าวัดเนี้ยอยู่ตรงนี้
เออ
<laughs> ไม่เคยรู้เลย ซึ่งป้าพรคิดว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอีกหลาย ๆ คนก็คิดเหมือนป้าพรเหมือนกันว่าไม่รู้เหมือนกัน จริง ๆ แล้วเนี่ยเราเคยคิดว่าวัดเนี้ย พอเราดู คลิปจากคนอื่นเนี่ยเราก็อุ้ยทางเนี่ยต้องไปยากแน่เลย ไม่ใช่เลยทุกคนทางเรียบๆแล้วก็ห่างจากถนนใหญ่ไม่น่าจะเกินโลนะเข้ามาเนี่ยไม่น่าจะเกิน1 กิโลอะทุกคนประมาณนั้นแหละ
จากด่านช้างขึ้นไปทางอุทัยนิดนึง
ค่ะ ไม่
แล้วก็
จากแย
จากแยกมาเนี่ยโอ้โห100
กโรงงานน้ำตาล
เมตรเอง
<laughs> นิดเดียวเองทุกคน
100 เมตรเอง
นิดเดียวมาเหอะมาเหอะขอเชิญชวนนะแล้วก็บริเวณไหนที่คิดป้าพรยังเดินไม่ครบอยากจะให้ทุกคนน่ะมาเดินต่อนะมาชมความงามของโบสถ์ที่สวยแล้วหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้ไหมอ่ะจะว่าในประเทศก็ในโลกเลยแล้วกัน
เออ มีอาจูด้วย
นะขอให้เป็นแบบนั้นเลยโอเค
แต่มันจู่จริง
ถ้ายังไงแล้วก็นะอย่าลืมนะคะ
ๆมันไม่ดาวออกมา
วัดนี้ทุกวันเรามาได้ทุกวันเรามากราบไหว้ขอพรได้ทุกวันนะคะ โอเค ถ้ายังไงก็อยากจะฝากไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะ
นี่ไง เห็นไหมอันนี้จังแล้วว่าจะ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณนะคะ
เสื้อผ้าไม่ใส่
ถ้ายังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และคิดว่าคลิปนี้นะมีประโยชน์กับคนอื่น
แต่ผู้หญิงมันจะใส่ ผู้หญิงมันจะใส่ แต่ผู้ชายนะหมด
อยากให้คนอื่นที่มาได้มาเที่ยวชมวัดนี้บ้างก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
ได้นะ รู้เขาบอก